สวัสดีครับผม เว็บไซต์ touronthai ดอท คอม นะครับ YouTube touronthai วันนี้ผมพาเดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งครับ ในธารโต ธารโตอยู่จังหวัดยะลาครับ ที่นี่คือโครงการฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริครับ เดี๋ยวเรามาดูครับกระบวนการทำเห็ดแปรรูปของที่นี่ครับ เป็นของขึ้นชื่อ ตอนนี้ก็คนเริ่มรู้จักกันแพร่หลายครับ เดี๋ยวไปดูครับ
แหนมค่ะ
ดูไม่ค่อยจะเหมือนนะ แต่น่ากินแป้งชุบแป้ง
อันนี้คือคือตัวนี้ชุบแป้งทอดจะทานสดๆก็ได้
ครับ แล้วอะไร
อันนี้ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นเห็ด โอ้หอม แล้วส่วนเนี้ย
จ้ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้คือเห็ดจ้อค่ะ
จ้าโอ้
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดทอด
เห็ดทอดเหรอ
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้สดยังไม่ได้ไปรูปที่ค่ะ
ยังไม่ได้แปรรูปนี่มาเป็นต้นๆเลย ขอฉีกเอาหน่อยหนึ่งเห็ดนางฟ้านะครับ ขอดูที่ขอดูที่สุกหน่อยแวบ อันนี้คือที่อยู่ในกระทะ เห็ดนางฟ้าทอดนะครับ โอ้ใครอย่าได้บอกว่าเป็นหมูฝอยนะครับ โดนตะหลิวแน่นอน หอมครับ อันนี้ก็คือเครื่องหมักของเขานิดหน่อย ปุ๊บ รสสมุนไพรและรสสมุนและรสกระเทียม ฝั่งนี้ก็ง่ำกันใหญ่แล้วครับโอ้ย <coughs> อ่าไหนนะ ไหนนะ เห็ดนางฟ้าทอดรสสมุนไพร อันนี้เหรอครับ ส่วนอันนี้
อันนี้สมุนไพรอันนี้กระเทียมนะคะ
เอาเอาเอาสลับกันอ๋ออันนี้กระเทียมแวบโอเค ขอทดสอบ เอา <laughs> จิ้มเห็ดดิพี่ อืม
อุ้ยนี่อะไร นี่คืออะไร
อ่าสมุนไพรนี่เห็ดทอดกระเทียม เออ มันจะคล้ายอะไรดี มี มีใบมะกรูดเหรอ เยอะ
เดี๋ยวผมจิ้มให้
ๆมาก มันจะมีใบมะกรูดครับ หนักหน่อย
อันนี้แหนมเหรอแหนม
ที่จิ้มจิ้มหน่อยไหมแหนม เป็นไงพี่
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ มันเปรี้ยวนิดๆนะ
อันนี้แหนมเหรออ๋อ
ถ้าถ้าเก็บไว้นานกว่านี้ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวครับ แล้วแต่ชอบ
อยากเปรี้ยวบีบมะนาว
โอ้ย อืม อืม
เหมือนทอดมัน
พอแหนมบางชิ้นเราเคี้ยวไปโดนพริกเนี่ย อืม เลย อืม มีมีบางชิ้นเนี่ยเขียวๆ จะจะเผ็ด เผ็ดแซงมาเลยครับ
นะ อร่อยอร่อย
ผมจิ้มลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นเห็ด
ครับ นี่แหนมอร่อย
อืมลูกชิ้นเห็ดเขาก็ทำหนึบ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 ครับ อารมณ์เหมือนเกี๊ยวลูกชิ้นหมู
ที่อื่น
ดีเหมือนกัน
ที่อื่นมีขายบ้างไหม
เนี่ยนะครับ
เป็นเดือนแล้วเหรอครับ
บรรจุถุงอย่างดีครับซีล เห็ดจ่อง แหนมเห็ดครับแหนมเห็ด อ่าราคาดูอ่าทุกอย่างสี่สิบบาทยกเว้นจ้อจอซอห้าสิบ เห็ดจอห้าสิบดูแพคเกจจิ้งครับ
ไอ้นี่แห้งๆไม่เป็นไรถ้ามาซื้อพวกเนี้ย
โอ้โห หีบห่อสุดยอด
ให้เขาแช่ไว้ก่อน
อ่าแล้วลูกชิ้นไม่ติดราคาครับยังไง
ก็เดี๋ยวก่อน
ราคาไม่มีราคา
ถ้ามาซื้อก็คือ
เหรอ นี่นะครับข้อมูลเป็นโครงการในพระราชดำริ อ้าว
แต่โทรสั่งได้